ส่วนหนึ่ง แต่นี้เนื่องจากว่ามุกดาหารมันเป็นเมืองชายแดน ก็ไปผูกสัมพันธ์ช่วยรัฐบาล กับประเทศลาวกับเวียดนามกับจีนนะครับ เป็นเมืองคู่แฝดกัน ไปมาหาสู่กัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการศึกษาอะไรต่างๆ มีการเปิด งานพาณิชย์งานเศรษฐกิจอะไรก็ไปมาหาสู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ทางมุกดาหารเนี่ยโดยทางมหาลัย อุบลเนี่ยก็อยากจะได้ มาเปิดเนี่ยในสาขามุกดาหารเขาก็ได้มาดำเนินการอยู่ ที่โรงเรียนมุกดาลัยนะครับ เป็นสาขาแล้วก็ มีการมอบที่ดินมีงบประมาณส่วนหนึ่งมาก่อสร้างอาคารสถานที่ กำลังอยู่ในขั้นตอนของสร้างอาคาร แต่ว่ามันก็ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ความคิดตรงจุดนี้เนี่ยที่มุกดาหารก็คิดกันว่า ประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนก็ดีเวียดนามก็ดีเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกันเนี่ย เขาเรียนภาษาไทยกันหมด แล้วก็เขาก็สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนนักศึกษากับประเทศไทยในภูมิภาคตรงนี้ แล้วก็มองเห็นว่าตรงมุกดาหารเนี่ยมันเป็นจุดที่ อยู่สะดวกในการข้ามฟากนะทำเลการไป อย่างประเทศเพื่อนบ้านก็ใกล้กว่าที่อื่น แล้วก็ มุกดาหารก็อยู่ไกลกว่าจังหวัดที่มีสถานศึกษาเป็นร้อยๆกิโลขึ้นไปทั้งสิ้น ก็เลยมีความคิดตรงนี้นะครับ ซึ่งจะถูกผิด ความเป็นไปได้ไงเนี่ยก็เป็นความคิด อยากให้ เขาอยากให้อยู่ในยุทธศาสตร์ในอะไรต่างๆ